สวัสดีทุกคน สบายดีพี่น้อง 4 โมง 46 นาที โตใดสู ที่ไปซนกระจกเขาน่ะ บ่าวบอยอย่าทำอะไรมันเลยนะ สงสารมัน มันท้องนะโตนี้นะพี่น้อง แบ้แม่ไข่ น่ะ เห็นบ่ มันขึ้นเองมัน หยุด ขึ้นไป <coughs> ครบหรือยัง เบิ่ง กูเบิ่งก่อน เดี๋ยว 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 สอง สี่ หยุด ยังเว้ย เบิ่ง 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 นับเบิ่งก่อน สอง สี่ หก แปด 10 โอ้ ยังสองแม่ลูก <laughs> อีพวกแสบ โตใด ทางโตนี้บ่แม่นดอก โตนี้นะเคยถืกหมากัด ฟื้นคืนชีพมา รอดมาจ้ะ เข้าไป เย้ คือมืดแท้วะสู หยุด มันท้องโตนี้นะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวที่มันท้องอยู่ สี่โตพี่น้อง ห้า เออ ห้าโตที่มันยังท้อง เออ ยังโตนั้น เดี๋ยวไปไล่มันมาก่อน เดี๋ยวยังโตนั้น เดี๋ยวไปไล่อีนั่นมาก่อน ว้าย อยากลาบคอมันบ่ได้หาวเฮาหืนเนาะ ของเฮ็ดให้เสียเงินเฮ้ย เงินแฮ่งก็มีจำกัดอยู่ ชิวๆ แค่นี้นะ เงินจะบ่อึดดอก โอ้ย มาแซะกูขนาดเนาะ จะแม่นสาด บ่จบบ่สิ้น บ่มักก็อยู่ไผอยู่มันแหน่เถาะ สิมาแซะ สิมาประสดประสันกูเพื่อหยัง หึ กูบ่ได้ฮู้จักกันกับพวกมึงเด้อ สิบอกเด้อ อยู่ไผอยู่มัน บ่ต้องมาเบียดเบียนกัน ก็อย่างกูสาปนะ อันนี้ เอ้ย เรื่องเบียดเบียนกูนะที่หนึ่ง ปานนั้นว่าบ่มัก บ่ชอบ <coughs> บ่ชอบก็กั้นใจตายโลดให้มันแล้ว ขึ้นไป ขึ้นเร็วๆ เออ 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 โอ้ย โอ้ย นี่ เอา โอ้ เฒ่าแฮงขึ้นบ่อยากได้บ่ หรือเป็นยังไง หือ สูนี่เบิ่ง สิไปจังห้าวขาคอมันเลยเนาะ ว้าว สิบ่อยากให้ขาคอจังได๋ ไปเฮ็ดให้เจ้าของเดือดร้อน เว้าพื้นนะ พาตั้งแต่เกิดมา เฮายังบ่เคยเป็นหนี้เป็นโทษแบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย ก็คือ อย่างบางคนหั้นแหละก็ไปสมน้ำหน้าเฮาว่า บาปกรรมตามทัน บาปกรรม 5G บาปกรรม 5G เอ้า ยังบ่คือมาพาดพิงถึงฮอดสัตว์บาดนี้ บ่ ที่จริงนะแบ้เฮานะ มันไปซนก่อนหน้านั้นแล้ว ตั้งแต่มื้อก่อนพุ้น ในกรณีว่าถ้าบ่เกิดเรื่องดราม่าอยู่ <coughs> บ้านเจ๊อำมาลานะ มันสิมาหาเรื่องเฮาว่าแนวใดเนาะ มันสิหาเรื่องเฮาว่าบาปกรรมหยังบาดนี้ หึ ถ้าเกิดว่ามันชนอันกระจกเขาแตกแต่มื้อก่อนอันนั้นน่ะ หากหาลายเว้า หาลายแซะ ซ่างดอก มันเกิดไปแล้วกะเฮากะรับผิดชอบ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยค่ากระจก แต่เฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าค่ากระจกนั้นมันสิเท่าใด ก็สงสารมันอยู่ หากเว้าถึงนะ คันแม่นเฮาฮู้ว่าโตใดเฮ็ดนะ เฮาก็สิเอาออกอยู่ เฮาสิเอาออกไปแล้ว เฮาสิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะ ที่จริงมันก็บ่ได้แม่นความผิดของมันดอก มันไปเห็นเงาเจ้าของหั้นแหล้ว เวลามันฮ้องนะ แอ้ แอ้ คือคนนี่แหละพี่น้อง มันไปเห็นเงาเจ้าของ นี่ตอนนี้ 4 โมงกว่า มันขึ้นมาคอกเองมันได้ ซุมนั้นนะ แล้วซุมนี้นะ แล้วโตนี้เมื่อกี้นะ โตใดวะ โอ้ บ่ทันมา เฮาก็เลยไล่ขึ้นมาทีหลังหมู่ ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบ ทุกคนที่ให้กำลังใจหั้นล่ะ ขอบคุณหลายๆ ส่วนไผบ่ชอบก็แล้วแต่เด้อ อยากไปทางใดก็หาไป อย่ามาวุ่นวาย อย่ามาเซาะ บ่ต้องมาพาดพิง บ่ต้องมาแซะ ว่าบ่ได้ฮู้จักกันอยู่แล้ว บ่ได้ฮู้จักกันเป็นการส่วนตัว นี่ไง บ้านแพะของฉัน ปล่อยไป บ้านเจ๊หนวกนะ มันเข้าง่ายแล้วมันก็เห็น บ่ แต่แบ้รุ่นก่อน แบ้เฮาน่ะมันก็บ่ได้เฮ็ดดอก มันก็อยู่มาปกติ แต่ซุมนี้แหละมาใหม่นี่มัน <laughs> จักสิว่าแนวใดของมัน มันก็ดื้อหั้นแหละพี่น้อง แบ้ เบิดดื้อเบิดขวางนำแบ้หั้นแหละ มันขวาง เป็นสัตว์ที่ขวางที่สุด แต่มักนอนบ่อนดีๆ ได๋ แต่มันมักนอนบ่อนดีๆ แบ้ผีบ้านี่ มักนอนบ่อนสูง บ่เฮ็ดมันดอกพี่น้องเอ้ย สงสารมัน เฮาเลี้ยงเฮาก็สงสารมันเนาะ เลี้ยงมันเฮาก็ฮักมัน ส่วนเรื่องกระจกน่ะบ่ เฮากะสิหาใช้หั้นแหละ ถ้ามันบ่พอส่ำใดก็ได้เนาะ <coughs> มีอีหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่าเฮาบ่แคร์ยอดไลค์จั่งซั้นจั่งซี้ ไม่ได้ต้องการ ไม่ได้สะออนจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้สะออน บอกทุกเทื่อว่าบ่เคยสะออน และบ่เคยอยากได้ยอดวิวจากคนที่มันบ่ชอบเฮา บ่มักเฮา เฮาบอกตลอดว่าเฮาบ่เคยต้องการยอดวิวยอดไลค์จากคนที่มันบ่ชอบเฮา ยอดวิวเฮาน้อยก็บ่เป็นหยังดอก ยังมีคนที่ฮักเฮาอยู่ ไผอยากซังก็ซังโลด เพราะว่าจั่งใดก็เฮาก็บ่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วก็เฮาก็บ่ได้ฮู้จักกัน อยากเกลียดก็เกลียดไปเลยจ้า ตัวตนของเฮาเป็นแบบนี้ เฮาก็สิเป็นแบบนี้แหละ เฮาบ่ปรับโตดอกว่า เฮาบ่ไปปรับโตดอก ว่าสิให้ผู้ใดมาชื่นชอบ ว่าสิให้ผู้นั้นมาฮัก กลับมาฮัก บางคนต้องปรับตัวนะ คนจะได้ชื่นชอบ บ่ ผู้ใดอยากมักแล้วก็มัก ผู้ใดบ่มักแล้วก็ซ่าง ปรับตัวไปก็เท่านั้น บ่มีความหมายดอก ถ้าคนที่มันบ่มักนะ มันก็บ่มักคือเก่าหั้นแหละ มันก็ไปตามแซะตามว่าให้อยู่ดี ถ้าคนมันบ่มักหั้นนะ แต่ก็บอกหลายเทื่ออยู่ได้ว่า ถ้าบ่มักก็บ่ต้องเข้ามาเบิ่ง เข้ามาวุ่นวาย เข้ามาเบียดเบียนกัน ให้อยู่ไผอยู่มัน มันก็ยังเบิ่งคือเก่า มันขาดช่องเฮาบ่ได้ คันขาดช่องเฮาแล้วมันก็สิตายคือกัน มันก็ได้ กูขออโหสิกรรมให้เบิดทุกผู้ทุกคน ที่มันด่ากู ให้มันจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด และอย่าได้มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย